ມາຖ່າຍໃກ້ໆແດ່ຕາກ້ອງ.
ປ້າ ຕົ້ມຂອງເຕັມກະສອບ ຈະຊິກິນມື້ນີ້.
ກິນແບບແຊບໆມື້ນີ້ ກິນສົ້ມ
ໄດ້ກິນໂຊດູ
ຍາມບ່າຍພີ່ນ້ອງ.
ສົດດູ.
ນີ້ ກິນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ.
ມາເດີ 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 ຢູ່ໃກ້ ຢູ່ໄກ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ກຸງເທບ ກຸງໄທ ມາບ້ານເຮົາ
ບໍ່ຄິດຮອດບໍ່?
ແຊບໆ ບໍ່ຄິດຮອດບ້ານເຮົາບໍ່ນໍ? ເປັນໄດໂຄວິດໂຄວັດແຖວນັ້ນ ມານີ້ ແຊບ.
ໃຫ້ເບິ່ງ ເປັນກະສອບ.
ນີ້ໝາກຄໍ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ສອບນີ້ກໍມີນີ້ ຫຼາຍອີ່ຫຼີປີນີ້.
อยู่ตรงนี้ยังไม่มีค่า อยู่ตรงนั้นถึง
<laughs> ถึงตัวผมจะอาจจะมีแต่ขี้ไคล แต่ว่าในใจผมมีแต่คุณ โป้ แมงแคบินไปเลยพี่น้อง ไปแล้ว แล้ว แล้ว ลงมาแล้วพี่น้อง ลงมาแล้ว
ເລີຍ ແຄ່ບິນຕົກຕ່ຳ ເອົາ.
ໝາກຄໍ້ ໝາກຄໍ້ ບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງ.
ອໍ ເຍອະນີ້ ແຄ່ຫຼາຍອີ່ຫຼີຫວາ.
ເອົ້າ ລະຕີນຂະບຶອະ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າ ຊ່ອງອາລັງອິນດີ້ ພາທຸກຄົນມາກິນໝາກຄໍ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທົ່ງກັບບ່າວອິນດີ້ຄົນໃໝ່ເນາະ. ມື້ນີ້ມາສອງຄູ່ສອງຄົນ ສາມທາງມືກ້ອງພີ່ນ້ອງ. ດູກັບບັນຍາກາດແຄມໜອງ ໜອງຄົດພີ່ນ້ອງ ບ້ານຂອງຂ້າພະເຈົ້າເອງເນາະ. ມື້ນີ້ມາຊວນໝາກຄໍ້ກິນພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍຈັບຫຍ້າມາຖ່າຍໃກ້ໆແດ່.
ເຫັນບໍ່?
ມາຖ່າຍໃກ້ໆແດ່ຕາກ້ອງ.
ປ້າ ຕົ້ມຂອງເຕັມກະສອບ ຈະຊິກິນມື້ນີ້.
ກິນແບບແຊບໆມື້ນີ້ ກິນສົ້ມ
ໄດ້ກິນໂຊດູ
ຍາມບ່າຍພີ່ນ້ອງ.
ສົດດູ.
ນີ້ ກິນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ. ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ ແຊບ. ສົ້ມເລີຍພີ່ນ້ອງ.
บวชแหน่ขึ้นน้ำพี่น้อง
ขี้ขาวก้น
ขี้ครับ
ขึ้นมัน
จกก้นออกนะเดี๋ยว ลำบากนะพี่น้องเอ้ย บวชแหน่กินน้ำเอา มาพี่น้องมากระเบาอันอินดี้มื้อนี้ พากินมะค้อนี่ ใหม่ๆสดๆนี่พี่น้อง เอาจากต้นกินนี่เนาะ
สดๆเต็มบ่วงแล้ว
มานี่ แซ่บ
เห็นบ่ ไปสอบ
นี่มะค้อพี่น้อง อยู่สอบนี่ก็มีนี่ หลายเลยปีนี้ ปีกายนี่บ่ได้กินเด้พี่น้องกินเทื่อละซ้ำในพ่อยันคาคอพี่น้อง ครับบ่
แซ่บบ่
อร่อยอร่อย
หน้าขาวเว้ย
กินโชว์ด้วย
อืม
ตากล้องมาอย่างน้ำบ่ตากล้อง <laughs> เป่าเพิ่มพี่น้อง ตากล้องมือนี้ แฮป
เขียกแค่ตาเว้ย เช็คเลยกิน
เฮ้ยง่ายๆพี่น้อง มาข้อ ช้ำในหมดตัวนี้
ตากูได้ <laughs> ที่แลนสวยนาทันทีแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อยู่ไกลอยู่ไกล พี่น้อง อยู่กรุงเทพกรุงไทย มาบ้านเฮา
บ่คิดฮอดบ่
แซ่บๆบ่ขี้ฮอดบ้านเฮาบ่น้อเป็นไรโควิดโควัดแถวน่ะ นี่ มื้อแลงนี่โอ้ย นอนอยู่ห้องน้ำแล้วเดี๋ยวนี้
กี่ยอดนั่นแหละ
หากันสิเคยพ่อพี่น้อง ฝากพี่น้องถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งไง แก้วพี่น้อง ครับ
เผ็ดเว้ย
กินเด้อ ไก่
ทั้งชมทั้งเพชรพี่น้อง ตัว
ชุดใหญ่เนี่ยมัน
แซ่บ
10 หน่วย
กินโชว์ดูฮะ
กินโชว์เลยเด้
เอาอีก
โชว์อีกบ่
พี่น้องยังบ่อยากนำนะ
น้องยังบ่อยากนะ
ละลายหน่อยแน่มึงกะ
<laughs> สบายแล้วกี่หยอดแล้ว
อยากได้กี่หยอดโอ้ย
ท้องร่วงเลย
พาไปหาหมอนะอีกหน่อย
หมอซักยาจะนะ เจ็บ
แจ่วกะมีอัน หัวผักบั่วนะพี่น้อง แซ่บ เปรี้ยวเป็นเปรี้ยวพี่น้องเอ้ย ภาษาไทยว่าเปรี้ยว
ส้ม
ทำไมมันเปรี้ยวอย่างนี้อ่ะ
เผ็ดเลย
ไม่เคยพ้อเลยพี่น้องเอ้ย มาเลย
กินหมากค้อด้วยกันไหม มา กินด้วยกัน
แซ่บ ลืมบอกมึงปิดเพลง
มันบ่ได้ยินแฮงดอก
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขาเจ้า
เกี่ยว บ่ได้เอาเพลงยูทูบ
กินหมากค้อแฮง กินหมากค้อกินน้ำแฮงหวานคือว่า กินน้ำแซ่บ บ่คือกินหมากนัดเนาะ
พยายามมื้ออื่นรับรอง
คานไป
ไปยามมื้ออื่นนี่โย ใส่สโลมนอนเลย แซ่บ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  เฮ็ดแบบเขาบ่ ลีลาการกินพี่น้อง <laughs> สองในเบาๆพี่น้อง ยามนี้บ่อึดส้มพี่น้อง อยากให้ทุกคนมากินเด้ คันมักวิดีโอนี้กะกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่ กดไลค์ กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง มื้อนี้อยู่ท่งบรรยากาศดีพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแหน่พี่น้อง อยู่ใต้กกหมากม่วงเนาะ อยู่กกหมากค้ออยู่บ่ได้พี่น้อง มดแดง มดแดงขบ
หญ้าไผ่
ຖ່າຍໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງແດ່ ບັນຍາກາດ.
ນີ້ລະແສງ.
ເຜັດເວີຍ ຫອມບໍ່ໄດ້ທ້ອງນະ ວຶນເລີຍ.
ກູຢາກເຜັດໆນະ ມັນຈັ່ງແຊບ.
ທ້ອງກວ່າຕິ ກະບາບທ້ອງແລ້ວ.
ກ່ອນຊິປິດຄລິບນະ ຝາກຄຳຄົມ ຝາກຄຳຄົມແດ່.
ຄຳຄົມແນວໃດ?
ເອົາ
ຄຳຄົມຜົມອາດຊິບໍ່ສຽບ.
<laughs> ຝາກຄຳຄົມດູຫະ.
ຄຳຄົມແນວໃດບອກນະ.
ເອົາເລີຍ.
ຜົມອິນດີ້ ຜົມອິນດີ້ນະຈ໊ະ.
ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ.
ຖ້າພรุ่ງນີ້ຄຸນວ່າງ ມາຊື້ນ້ຳປັ່ນຊ່ອຍແດ່.
ຢູ່ຕົງນີ້ຍັງໄມ່ມີຄ່າ ຢູ່ຕົງນັ້ນ
ถึงตัวผมจะอาจจะมีแต่ขี้ไคล แต่ว่าในใจผมมีแต่คุณ แหม
แก้ว อ้า โอ้ย
ເຜັດ ບໍ່ໄດ້ເຜັດຫຼິ້ນໆເດ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ສະແດງອີກ.
ບັກພິກ 100 ໜ່ວຍ.
ເຜັດອີ່ຫຼີ. <laughs> ໝາກເຜັດຜົງກະໝົດ ໝາກເຜັດຕຳໃສ່ໝາກເຜັດອັນນີ້ອີກ. ກິນໝົດນີ້ຂີ້ແຕກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ຢູ່ລາວ ຢູ່ໄທ ຢູ່ເໜືອ ຢູ່ໃຕ້
ກົດຕິດຕາມ
ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ເດີ. ຝາກຊ່ອງອາລັງແດ່. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະ ມື້ໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່. ສຳລັບມື້ນີ້ ບາຍບາຍ. ເອົາມາເບິ່ງດູ.